โอเคสวัสดีครับน้าจิ๊กวิโก้นะครับ หรือว่าน้าจิ๊ก Muscle นั่นแหละนะครับนะ ตามคลิปเลยตามคลิปเลยเปิดมา <laughs> ใส่โค้กเลยนะครับ ก็ หัวข้อคลิปวันนี้นะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ เด็กขอมาเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์นะ แต่ว่ามีแบบทักแชทบ้างมีแต่ไม่กี่คนอะไม่ถึง10หรอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นในคอมเมนต์ซะมากกว่าใน TikTok นะครับแบบว่าพี่ครับ ผมอยากให้พี่ทำแบบ full เขาเรียกไง full มันเป็น full ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษอะ <laughs> นะครับรู้ว่า full พวกไอเทมอะไรเงี้ยในการ diet ไปแข่งครั้งนี้ของผมอะไรเงี้ยที่ไปแข่งเพาะกายนะครับ ใกล้แข่งเพาะกายไม่ใช่ไปแข่งเออไปแข่งแหละแต่ใกล้แข่งนะครับ มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ผมอยากรู้ทั้งหมดเลย ไอเทมไม่ลับนะ แบบไม่ลับนะ ทั้งหมดเลย มันมีอะไรบ้างวะน้าจิ๊กอะไรเงี้ย คน diet แข่งเขาเตรียมอาหารหลักยังไง นะครับ อาหารเสริมยังไง วิตามินยังไงนะครับ ในของทดแทนไอ้พวกแบบ ที่ตอน diet เออตอนที่เราปล่อยตัวมันกินได้แต่ตอน diet อยากได้ feeling นั้นแล้วเราทดแทนอะไรยังไงเงี้ยมันควรมีติดบ้านไว้อะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพื่อให้แบบมีกล้ามที่แน่นหรือว่าอะไรเงี้ยนี่โชว์กล้ามไปหน่อยนะเอา อะไรก่อนดีอ่ะอันนี้คือบอกหมดเลยนะ แต่อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าทำให้ดูอาจจะต้องแบบเป็นคลิปแบบไปซ้อมไปแบบ motivate อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องทำหน่อยแต่ว่าเนี้ยคือเป็นแนวแบบบอกอย่างเดียวเลยว่ามีอะไรบ้างไดผมกินเวลาไหนอะไรเงี้ย เป็นอาหารซะมากกว่านะครับ น่าจะเป็นอาหาร 90% น่าจะเป็นอาหารนะครับไป โอเคมาเดี๋ยว เอาเรื่องซ้อมก่อนแล้วกันนะครับ ซ้อมนี่ผมซ้อมมัน ซ้อมเต็มอ่ะหนึ่งแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้คือ cardio ไม่ มันทำอยู่แล้ว แต่ว่าของผมอ่ะ <laughs> ก่อน cardio ทุกครั้งนะครับ มันจะมีผม cardio สองช่วงไง หลังตื่นนอนกับหลังซ้อมรอบที่สองนะครับ คือไอ้รอบแรกอ่ะ ผมไม่รู้มันนับว่าซ้อมหรือเปล่านะ แต่พี่ตูนมีแก้ให้ผมทำนะ <laughs> ก็คือผมต้องมาทำ HIIT ก่อนจะไป cardio แบบ LISS นะครับ ก็คือความเข้มข้นสูงก็คือ HIIT ก็คือทำเข้มข้นสูงแต่ทำเป็นชุดเป็นชุดอะนะครับ ส่วน LISS นะครับ ก็คือเข้มข้นต่ำแต่ทำต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ cardio นะครับ เช้า 45 นาทีนะครับ แต่ผมเดินตามแบบ <laughs> ตามหมู่บ้านอะไรเงี้ย ผมล่อชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ ไอก่อน cardio อันเนี้ย ผมไม่รู้ว่านับว่าซ้อมหรือเปล่านะ แต่ผมได้ทำ squat นะครับ jump ก็คือ squat ตัวเปล่าเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็กระโดดนะครับ 20 ทีนะครับ superset นะครับ คือ ทำเสร็จนะครับมาวิดพื้นต่ออีก 20 ทีอะไรเงี้ยนะประมาณเนี้ยนะครับ พักเซตจนกว่าจะรู้สึกว่าเกือบหายเหนื่อยอะมาใส่ต่อเลยนะครับ ประมาณ 20 เซตอะไรเงี้ยพอครบแล้วนะครับ ก็ ไม่ตกอยู่ประมาณอย่างละ 400อะนะครับ ไปทำนั้นต่ออะไรนะ brisk ไปเดินต่อครบนะครับ แล้วก็เนี่ยทำเงี้ย ชุดแรกนะครับ นั้นประมาณนั้นนะครับ ส่วนซ้อมรอบที่2เนี่ยก็ กินหลังจากมื้อที่2ใช่ไหมผมก็จะปล่อยท้องว่างแป๊บหนึ่งนะครับ ปล่อยท้องว่างแป๊บหนึ่งแล้วก็มีงีบบ้างนะนิดนึงนะครับงีบให้มันแบบ เขาเรียกลดฮอร์โมนความเครียดจากไอ้ซ้อมรอบแรกเพราะว่าไอ้ รอบแรกที่ cardio กับทำ HIIT อะร่างกายมันจะเขาเรียกไง คอร์ติซอลมันจะหลั่งสูงมากเพราะว่าความเข้มข้นมันสูงจริงนะครับอันนี้เรื่องจริงนะมันจะรู้สึกว่าแบบร่างกายมันจะล้ามันจะแบบ มันจะเครียดอะนะครับมันจะรู้ตัวเองนะครับ มันจะรู้ตัวเองใครอยู่จุดนั้นจะรู้ตัวเองนะครับ จะรู้ดีว่าอารมณ์มันเป็นแบบไหนนะครับ งีบสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปซ้อมนะครับ ซ้อมไม่ถึงชั่วโมงละเพราะว่า ผมไม่สามารถลากยาวการซ้อมได้สูงนะครับซ้อมประมาณ วันละ7ท่าประมาณ7ท่าแหละนะครับถ้าวันไหนมีท้องก็8นะมี8ท่าอะไรเงี้ยประมาณไม่เกิน8ท่าหรอกนะครับมันเดี๋ยวมันเยอะไปแต่ว่าเน้นแบบเซตเยอะพักน้อยเอานะครับก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาทำไอ้นั่นอ่ะไอ้เหมือนชุดแรกอ่ะไอ้อะไรนะ squat jump superset กับวิดพื้นตัวเปล่านะครับ20ทีนะครับอย่างละ20อ่ะก็คือ squat jump เสร็จ20นะครับไม่ต้องพักนะครับมาวิดพื้นก่อน20ทำเงี้ยวนไปนะครับตามคลิปไอ้คลิปล่าสุดเลยนะครับนั่นแหละทำเงี้ย20เซตแล้วก็ไป cardio นะครับ45นาทีนะครับไม่รวม cool down นะ45นาทีผมจะเดินเลยนะครับแล้วก็หาหนังดูเลยนะครับประมาณนี้อันนี้คือซ้อมนะครับ ส่วนอาหารตอนนี้นะครับผมกินอยู่5มื้อ <coughs> เอาแหล่งไหนก่อนดีอะเอาที่มันง่ายก่อนไหมไขมันแล้วกันนะครับไขมันผมกินอยู่ประมาณ 2-3 แหล่งนะมีไม่เยอะเลยมีอ่ะเนยถั่วนะครับ เนยถั่วแล้วก็มี น้ำมันมะกอก สำคัญที่น้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็มีไข่แดงนะครับไข่แดงแล้วก็ถ้า วันไหนมีตังนะอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโด หลักๆ3อย่างนะครับเนยถั่วไข่แดงน้ำมันมะกอกนะครับแค่นี้เลยนะครับ ส่วนกินอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมจะกินนะครับน้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะนะครับต่อวันนะ แค่1ช้อนโต๊ะแต่ว่าไอ้เนยถั่วผมจะกินอยู่ประมาณ40 กรัมป่ะ40 กรัม40 กรัมถูกละ40 กรัมแล้วก็มีไข่แดงอีก2ฟองนะครับ ไข่แดงนะ2ฟองนะเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะเนยถั่วคนจะถามเยอะว่าผมกินยี่ห้อไหนอ่ะเอาให้ดูเลยนะครับตัวนี้เห็นไหม นี่ตัวนี้เลย Shopee นะตัวเนี้ยมัน เขาเรียกมันไม่ใส่อย่างอื่นเพิ่มอะแต่รสชาติอันนี้ยอมรับนะถ้าเจ้าของแบรนด์ดูอยู่ไม่ อย่าว่าผมนะ มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันสู้ตามท้องตลาดไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าประโยชน์อะผมว่า มันแน่นอนอยู่แล้วเราเลือกประโยชน์ก่อนนะครับประโยชน์ยังไงก็คือดีสุดเท่าที่ผมดูมาแล้วกันนะครับแบรนด์นี้นะครับแต่ว่าเรื่องรสชาติ ก็ตามที่บอกไว้แหละนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับส่วนคาร์โบไฮเดรตโอ้โห อันนี้คือ โคตรง่ายนะครับ <laughs> ผมกินอยู่2แหล่ง แค่2แหล่งจริงๆข้าวขาว ข้าวเลยข้าวมีข้าวไรซ์ข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย วันไหนอยากกินข้าวไรซ์ก็ข้าวไรซ์วันไหนอยากกินข้าวขาวข้าวขาวนะครับ แล้วข้าวโอ๊ตแค่นั้นเลยนะครับ ข้าวกับข้าวโอ๊ตมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับนี่เห็นไหมข้าวโอ๊ต เดี๋ยวจะทำไว้ด้วยนะแล้ว มีทริคอย่างหนึ่งก็คือมื้อแรกของผมอะผมจะทำตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับเพราะผมกลัวเสียเวลาแบบ เดินมาเหนื่อย ออกกำลังกายเหนื่อยช่วงชุดแรกอะแล้วมัน <laughs> ต้องมาทำอาหารมันจะสเปะสปะมันจะแบบเขาเรียกไง มันจะรุงรังอะนะครับก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแบบ ทำตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็ โปรตีน <laughs> โปรตีนนี่ ว่าโปรตีนนี่หลากหลายอยู่นะครับเดี๋ยวหลายคนน่าจะให้ความสำคัญกับ ไอสารอาหารนี้ผมเลยไว้ข้างหลังสุดไงเลย คนจะได้ดูคลิปนานๆหน่อยนะครับก็อ่ะหลักๆนะมีอกไก่นะครับมี เนื้อแดงนะครับวันไหนมีตังกินเนื้อแดงนะครับวันไหนมีตังนะกินเนื้อแดงนะครับวัวหรือว่าหมูก็ได้นะแต่ต้องเป็นส่วนเนื้อแดงเท่านั้นนะครับกินหลังซ้อมนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับไข่ขาวแล้วก็มี กุ้ง ก็เครือข่ายเดียวกันกับเนื้อแดงอ่ะวันไหนมีตังก็เลือกเอานะครับกุ้งกับเนื้อแดงแต่จะเลือกเนื้อแดงก่อนเพราะว่าเนื้อแดงมัน texture มันได้กว่ามันอิ่มกว่านะครับแต่กุ้งนี่ ส่วนใหญ่จะเอาตังค์แม่ไปซื้อนะครับ แล้วก็มีเวย์ผมจัดให้ในหมวดหมู่อาหารหลักเลยนะตอนนี้นะครับของผมนะ ของผมตอนนี้เวย์คืออาหารหลักนะครับในรูปแบบผง ซึ่งกูกินเป็นหลักด้วยนะ กินเป็นหลักจริงๆนะครับส่วนยี่ห้อไหนเดี๋ยวคนถามแน่นอนเพราะว่า เด็กเด็กให้ความสนใจกับเวย์เยอะนะครับผมก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับ เวย์ที่ดีก็ต้องเป็นเวย์ที่คู่ กินแล้วคู่ควรนะครับผมก็แนะนำแล้วกันนะใครที่กำลังหาเวย์อยู่นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับนี่ กินประจำเลยเอาหยิบมันสักรสนึงดินี่ Live Sport Protein นะครับเห็นไหม เป็นเวย์ plant protein นะครับ plant-based นะครับ ถั่วลันเตาล้วนเลยนะครับแบบออร์แกนิกเลยนะครับ มีแบบ BCAA มี L-Carnitine มี ครีเอทีนด้วยนะครับโปรตีนต่อช้อนเนี่ยที่จริงอยู่ที่รสชาติเลยนะถ้าเป็นรสช็อกโกแลตรสอะไรอย่างเงี้ยวานิลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะประมาณ26นะครับ ต่อ1ช้อนนะต่อ1 serving อ่ะนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ แบบธรรมดานะครับ แบบ standard แบบไม่มีรสชาตินะครับ เห็นไหม มันจะ30เลยนะครับไอเนี้ยนะครับแจ๋วเลยนะครับสารอาหารโอ้โหแคลอรี่โคตรต่ำเลย130เองนะครับ คาร์โบไฮเดรตอะไรแทบไม่มีเลยนะครับ แบบเขาเรียกไงเนี่ยเขา มันคือมันดีอะผมเลยเลือกตัวนี้นะครับ มัน clean สุดอะเราต้องเลือกอะไรที่มันแบบ เขาเรียกไง มันกำหนดง่ายอะแล้วมันดันกินเป็นหลักอะดีตอนเนี้ยนะครับเวย์ผมกินวันละ4ช้อนนะตอนเนี้ยเวย์อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะผมกิน วันละ4ช้อนนะครับก็กินกับข้าวโอ๊ตเนี่ย2ช้อน แล้วก็กินตอนก่อนนอนอีก2ช้อนนะครับ ก่อนนอนเนี่ย หลายคนจะ เขาเรียกไงจะมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นอาหารที่แบบ สังเกตนะนักกล้ามหลายคนอ่ะจะกินอาหารที่ย่อยง่ายนะครับ ไม่ไข่ก็เวย์อ่ะแต่เวย์อ่ะดีสุดสำหรับผมนะตอนเนี้ยไอ้ก่อนนอนนะเพราะว่าอะไรนะครับ การที่เราจะลดไขมันได้มีประสิทธิภาพสุดมันอาจจะมี trick เล็กน้อยอ่ะ มี trick เล็กน้อยเล็กน้อยนะแต่หลักๆคือต้อง calorie deficit ก่อนนะ แต่มันจะมี trick แบบเขาเรียกไงลัดๆนิดนึง <laughs> อย่างเช่นแบบการ control อินซูลินอะไรเงี้ยนะครับมันสำคัญนะการ control อินซูลินอะไรเงี้ย ซึ่งการที่เราจะทำให้ growth hormone ของเราในช่วงก่อนนอน ของเราอ่ะมันหลั่งได้ดีที่สุดอินซูลินมันต้องดับก่อน งงไหมงงไหม การที่จะทำให้ growth hormone มัน คือ growth hormone อ่ะมัน growth hormone ธรรมชาตินะมันจะหลั่งดีสุดต่อเมื่อเรานอนหลับสนิทแต่กี่ชั่วโมงผมไม่รู้มันแล้วแต่คนนะครับ นอนหลับสนิทเลยอ่ะนะครับมันจะเริ่มหลั่งนะครับ ซึ่งการที่จะทำให้ growth hormone มันหลั่งได้ดีที่สุดอ่ะ มันต้อง control ให้อินซูลินมันดับก่อนร่างกายมันจะสู่ sleep mode ของแท้นะครับที่มันเป็นแบบ ลึก sleep อ่ะ นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็น trick นะเป็น trick นะ ซึ่งเวย์อ่ะมันเลยตอบโจทย์นะครับแล้ว whey plant เนี่ยมัน ผมใช้คำว่ามันดีกว่าเวย์นมตรงที่แบบ มันออร์แกนิกอ่ะนะครับความ healthy ต่อพวกแบบ ระบบร่างกายเราอ่ะในอะไรเงี้ยการดูดซึมอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าเวย์นมวัว หน่อยนะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้ เอาคำพูดจากพี่ตูนวีแกนมาใช้เลยนะครับอาจารย์ผมเองนะครับ whey plant whey พืชอะไรเงี้ยมันจะ healthy ต่อร่างกายมากกว่าเวย์นมอะไรเงี้ยหลายคนที่กิน ซึ่ง คนเอเชียแล้วกันผมใช้คนเอเชียจะมีปัญหาเรื่องของแบบเขาเรียกไง การย่อยนมแลคโตสไม่ค่อยได้นะครับ แบบกินนมอะไรที่มันเกี่ยวกับนมวัวมันจะมีอาการแบบท้องเสียท้องอืดอะไรเงี้ยมีบางคนสิวหนักหนักแบบสิวขึ้นผื่นขึ้นเลยนะครับแต่ว่า whey plant อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมันไม่เจอ เพราะมัน healthy ต่อร่างกายนะครับซึ่ง อ่ะผมเนี่ย หลายคนถามมาเยอะนะผมใช้เวย์ตัวไหนตัวนี้เลยนะครับ Deep Sport Protein ตัวนี้แจ๋วเลย กินตลอดเลยนี่ ซากอย่างเยอะเลย มีวานิลามีช็อกโกแลตมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีอีกหลายถังเลยนะครับเห็นไหม แจ๋วนะเนี่ยนะครับ หาซื้อได้ตามตลาดเลยนะครับลองไปซื้อกินตามผมดูนะเจ๋งเจ๋งดีอันนี้เป็น trick เล็กน้อยนะการแบบกินเวย์ให้มีคุณภาพเนี่ยจริงๆนะครับผมก็หลังๆก็กินเวย์ ก่อนหลังตื่นนอนเพราะมันดูดซึมเร็วไงนะครับหลัง cardio กับซ้อมชุดแรกนะครับมันจะดูดซึมเติมเข้าร่างกายอย่างทันทีนะครับแล้วก็แบบ healthy ด้วยไม่อืดท้องไม่อะไรด้วยนะครับ และยี่ห้อนี้มันอร่อยนะ <laughs> ที่ผมเลือกไอ้นี้ยี่ห้อนี้อร่อยแล้ว คุณดูแก้วเขานะมันมีสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดคนดูได้ดีมากนะครับนี่ ดูแก้วเขานะผมบอกให้ โคตรสวยดูดิ ดำทองมีที่ shake ให้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไอตัว shake อะข้างในนะครับแต่เขย่าดังไม่ได้ข้างบ้านด่านะครับ เขาหลับกันหมดละนะครับนี่ลิปสปอร์ตนะเห็นไหม ลองไปสั่งกินดูนะครับซื้อได้ตามท้องตลาดเลยแถวเลย แนะนำนะจิ๊กกินตัวนี้นะครับ เวนะครับเดี๋ยวจัดมาอีกเดี๋ยวจัดมาอีกนะครับเนี่ยดูข้างในดูข้างใน เนี่ยผมก็จะใส่ไปอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเนี่ย ปุ๊บ นี่ใส่เข้าไป2ช้อนนะครับ เนี่ยแล้วผมก็จะ รวนกันอะอย่างเงี้ยทิ้งไว้นะครับแล้วก็ เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับรอใส่น้ำร้อนพรุ่งนี้ กินได้เลยนะครับประมาณนั้นเนาะ มาในส่วนของพวกแบบ เครื่องปรุงแล้วกันผมว่าเครื่องปรุงก็ มีส่วนทางอ้อมนะเพราะว่ามันพวกน้ำตาลอ่ะผมใช้คำนี้เลยพวกน้ำตาลพวกอะไรเงี้ย ผมนะครับจะ ตัดน้ำตาลออกจากวงจรให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะคิดได้นะแบบ เครื่องปรุงตัวไหนว่าที่ตอนที่กูปล่อยตัวมันอ้วนมันอะไรเงี้ยเป็น จากหมูอะนะครับเพื่อจะเปลี่ยนร่างเป็นซูเปอร์แมนอะผมจะ เอาน้ำตาลทิ้งไปก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็มีพวกแม็กกี้พวกอะไรเงี้ยนะครับเกลือสำคัญมากเกลือชมพูยิ่งดีนะครับแล้วก็มีซอสนะครับซอสแบบ ไม่มีน้ำตาลอะอย่างเช่นแบบเนี่ยจำจุงอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> หมูกระทะอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยแจ๋วเลยนะครับผมมีติดไว้ก็ดีนะจำจุงนี่ แจ๋วเลยนะครับและอร่อยเหี้ยๆเลยนะไอตัวหมูกระทะซุกี้เนี่ยโคตรอร่อยจริงๆ อร่อยกว่าร้านอีกอันนี้ผมพูดจริงนะไม่ได้อวยนะอันนี้เป็น มีซอสมะเขือเทศมีซอสพริกมีอะไรอีกนะมี เยอะมีซอสบ๊วยก็มีนะ <laughs> บ๊วยแบบบ๊วยเอาไว้จิ้มกินกับพวกขนมพวกอะไรเงี้ยแต่ไม่มีน้ำตาลนะครับเพราะว่าร้านเขาคลีนนะครับอ่ะ หลักๆเครื่องปรุงก็ เน้นแบบไม่มีน้ำตาลแต่โซเดียมเนี่ย โซเดียมกินได้ผม confirm กินได้เลยแค่เราใส่น้อยๆอ่ะให้มันมีรสชาติ มันก็ low sodium ของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็มาในส่วนของอาหารเสริมแล้วนะครับทางนี้เป็นตัว เขาเรียกไงเป็นตัวที่แบบ ตัวเสริมอะตัวที่แบบเราจะมอง stage หลังจากมองเขาเรียกไง ควรจะมีเสริมไว้เพื่อให้ตัวหลัก มันยกกำลังขึ้นมากกว่านะครับก็มี ถ้าเป็นวิตามินใช่ไหมเอาวิตามินแล้วกันนะครับ วิตามินก็จะมี นี่ พกเป็นกล่องอย่างนี้ไว้นะเห็นไหมอันนี้กล่องตกเบ็ดนั่น <laughs> เอามาใส่วิตามินนะครับมี zinc นะครับ สำคัญที่เฮียเลย zinc ผมกินก่อนนอนนะครับ zinc ตัวนี้นะเห็นไหมมันจะทำให้แบบว่ายกระดับฮอร์โมนเพศชายอะไรเงี้ยเพิ่มสูงขึ้น ฮอร์โมนเพศชายเราสูงขึ้นทำอะไรครับทุกคน กล้ามก็จะสวยขึ้นไงนะครับง่ายมากนะครับแล้วก็มี วิตามิน E นะครับตัวนี้นะครับลดพวกอนุมูลอิสระพวกอะไรเงี้ยได้นะครับเช้าเย็นนะครับไม่ใช่เช้าเย็นพูดผิด ก่อน หลังมื้อแรกกับหลังมื้อที่ สุดท้ายนะครับก็คือดกพร้อมเวย์ไอ้มื้อก่อนนอนนะ <laughs> ครับแล้วก็มี fish oil นะครับเหมือนกันเลยกินคู่เหมือนกับตัว E เลยนะครับหลังมื้อแรกกับหลังมื้อสุดท้ายนะครับแล้วก็มี C ผมกินหลังมื้อแรกนะครับเพื่อให้ร่างกายมันสดชื่นนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไอ้ม่วงๆนี่ ยาบำรุงตับนะครับยาบำรุงตับนะครับผมว่าหลายคนรู้ว่าผมกินเพราะอะไรนะครับแต่หลักคือเรากินโปรตีนเยอะนะผมกินโปรตีนเยอะมากตอนนี้ผมกินโปรตีนอยู่ประมาณ210ประมาณ210นะครับ210หลักๆก็คือกินให้ถึง200ก่อนอะต่อวันนะครับถ้ากิน วันไหนกินไม่ถึง200นะมันจะรู้สึกว่าแบบ เชี่ยกล้ามกูพรุ่งนี้ฟีบแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวที่สำคัญมากๆนะครับก็ ตัวที่ใช้คำว่าขาด ไม่ได้ถ้าอยากพัฒนาวันแบบเขาเรียกไงอยากใช้ชีวิตให้วันนี้มันผ่านไปได้ง่ายสุดอะไรเงี้ยก็มีแบบ กลูตามีนนะครับกลูตามีนนี่ก็ช่วยแบบฟื้นนะครับฟื้นพวกแบบ ข้อตรงข้อต่อนะครับข้อต่อพวกแบบกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยช่วยคลายช่วยอะไรเงี้ยฟื้นฟูใช้คำว่าฟื้นฟูจบนะครับ แล้วก็มีพวกแบบนี่ เห็นไหม ผมใช้คำว่า ผมไม่อยากใช้คำว่า The King อะเพราะมันไม่มีอาหารเสริมไหนที่ดีสุดอยู่แล้วมันดีสำหรับตัวของมันเองแต่ว่าครีเอทีน มันจะออกแนวแบบเขาเรียกไง ตัวที่ควรจะหาซื้อไว้นะครับเพราะว่าครีเอทีนเนี่ยมันช่วยแบบว่าดูดซับโปรตีนพวกอะไรเงี้ยเอาน้ำเก็บเข้ากล้ามเนื้อได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแรงซ้อมแรงอะไรมันจะเยอะขึ้นนะผมกิน หลังมื้อแรกนะครับ ก็คือกิน หลังมื้อแรกแล้วก็หลังมื้อที่2แล้วก็หลังมื้อหลังซ้อมอ่ะนะครับ หลังมื้อแรกหลังมื้อ2หลังมื้อหลังซ้อม นะครับประมาณนั้นนะครับครีเอทีนนะครับอย่างมื้อละช้อนนะครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นใน part ของตัวที่แบบ ลดความอยาก <laughs> เพราะว่าใครที่ตามผมกูจะรู้นะว่าผมเนี่ยไม่มี cheat นะครับ ตอนนี้ไม่มี cheat แล้วนะเพราะผมเพิ่งไปแบบ ไป cheat day มานะครับในรอบ 2 เดือนผม diet มา8 week แรกนะครับ มี cheat meal ไป 1 มื้อนะครับ ใน4 week แรกนะครับ1มื้อมีซูชิมีอะไรเงี้ยแล้วก็มี cheat day ของเมื่อวานนะครับ <laughs> เมื่อวานที่ผมไปทำคลิป cheat day แฟนมาหาแหละนะครับ แล้วก็จะไม่ cheat อีกเลยนะครับ ยันแข่งจบเลยนะครับ ก็จะมีแค่ refeed อะไรเงี้ย แล้วมันจะห่วยใช่ไหม มันห่วยอยู่แล้ว ตอนนี้ห่วยแม่งทุกวันอะอยากกินนู่นกินนี่ อยากกินพิซซ่าอยากกินโดนัทอยากกินอันนี้ แต่ว่าเรารู้นะครับว่าเราต้องการอะไรเงี้ย เราก็หาตัวที่ทดแทนนะครับ ส่วนใหญ่อะ มันจะเป็นน้ำซะมากกว่านะครับ ก็น้ำที่ผมมีติดไว้ใช่ไหมก็จะมีไซรัปนะครับเนี่ยไซรัปตัวนี้เลยนี่ใครอยากซื้อนะ ผมกดไว้ในตะกร้าใน TikTok อะนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นน้ำแบบถ้าอยากกินชานมไข่มุกเนี่ยเห็นไหม0แคลอรี่นะครับเป็นไซรัปแบบน้ำเอาผสมกับน้ำเปล่านะครับผสมแบบนิดๆนะครับ แล้วก็มีพวกแบบตอนนี้ที่มีนะ ที่มีก็มีเนี่ย แคนตาลูปนะครับแคนตาลูปแอบกินไปเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นี่ทำให้แบบ ผมว่ากินตอนที่แบบหลังซ้อมอ่ะโคตร โคตรสดชื่นแบบรู้สึกว่า เหมือนเกิดใหม่อ่ะเหมือนเราอาบน้ำแล้วเพิ่งแบบ อันนี้เลยอ่ะสดๆเลยนะครับมันหอมมากนะครับส่วนชานมไข่มุกก็กินระหว่างวันอ่ะแจ๋วนะครับ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้เลย <laughs> ขาดไม่ได้ที่เปิดไปต้นคลิปอ่ะนะครับนี่ตัวนี้เลยนะ พกซีโร่นะครับ ขอสักหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ หลักๆผม ไม่มีอะไรเยอะ กาแฟดำนี่กินอยู่แล้ว กาแฟดำผมกินอยู่ประมาณ วันละ4ช้อนโต๊ะนะครับกิน ไปอ่านอยู่แก้วเดียวเลยนะครับที่ ก่อนไป cardio นะครับ อันนี้มี trick นะ ก็พี่ตูมีแก้วให้ผมทำนะครับ ก็คือมี เป็นน้ำ apple cider นะครับ คู่กับน้ำ กาแฟดำนะน้ำกาแฟดำผสมกันกินไปเลยนะครับ เพื่อนะครับเพิ่มระบบเผาผลาญอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนไป cardio นั่นแหละนะครับ แล้วก็ เพิ่มความตื่นตัวตื่นจริงครับอึกแรกนี่คือแบบตื่นเลยตาเป่งเลย นอนตื่นมานี่คือไม่ง่วงอย่างงี้ใช่ไหม ผมชงไว้แล้วนะชงไว้ที่ตู้เย็นอะตื่นมา ใส่หลอด อึกเดียวเท่านั้นแหละตาอย่างนี้เลยนะครับแบบ เว้ยพร้อมเลย พร้อมจะเป็น squat แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยว หลายคนนะครับ จะถามผมว่าพี่ครับแล้ว ผมเนี่ยอยากจะ diet ผมเป็นแบบสายแบบอยากจะ diet แล้วควรจะมีอะไรติดไว้ ผมควรจะมีอะไรบ้างครับพี่ในช่วง diet ที่มันสำคัญจริงๆที่แบบผมต้องได้ใช้แน่ๆแล้วมันจะทำให้ผมแบบโอเคได้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยนะครับก็ หลักๆนะสำหรับผมนะครับ สำหรับผมเลยนะ ถ้า อาหารหลักอ่ะ มันต้องกินอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วนะครับสำหรับผมจะไม่มองที่ ผมว่า ถ้า ผมว่าเด็กน่าจะไปมองที่อาหารเสริมมากกว่าถ้ามีคำถามนี้ซึ่ง เจอทุกคลิปนะครับ <laughs> เจอทุกคลิปใน TikTok อะนะครับผมมีงบเท่านี้อย่างเงี้ยมองหาอาหารเสริมซื้อตัวไหนดีซื้ออะไรบ้างนี่ครับพี่ผมเลือกไม่ถูกนะอย่างแรกเลยเว นะครับเวแม่งดีสุดละสำหรับผมนะครับ สำหรับผมนะเพราะว่าเราคนเราอ่ะมันเขาเรียกไงมัน เรากินโปรตีนกันไม่ค่อยถึงอ่ะสมัยเนี้ยนะครับมันกินลำบากด้วยแล้วก็แบบเขาเรียกไง มันต้องใช้ชีวิตใช้อะไรเงี้ยซึ่งเวก็สำคัญครับผมก็เนี่ยแนะนำไปตามต้นคลิปเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับเวไม่มีน้ำตาลเลยนะครับเลยนะครับคาร์โบไฮเดรต1นะครับ1นี่คือยักคิ้ว3ทีหมดนะครับ ถ้าเทียบกับปริมาณต่อช้อนนะตอนนี้นะ เวมันถูกกว่าอกไก่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียเดียวคือมันอาจจะต้องเสียเงินทีละตู้มเนี่ยแต่ว่าถ้ามา generate ในการปอนต่อปอนของโปรตีนครับ ต่อมื้ออะไรเงี้ยเวถูกกว่าอกไก่ละนะครับส่วนเด็กมาถามว่าแล้วเวมันยี่ห้อไหนดีพี่นะครับที่จริงอ่ะก็ตามงบเราเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยนี่ตัวนี้เลยนะครับ ก็กินตามกันได้นะครับกินตามได้เลยนะครับเพราะว่าเด็กถามมาเยอะพี่กินเวตัวไหนตัวไหนนะครับตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย นะครับเจอทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นนี่ครับ ผมว่าที่ควรมีนะ ทุกช่วงของเขาเรียกไง ของการเล่นกล้ามนะครับควรจะมองหาไว้นะครับไม่ว่าจะ diet หรือว่า bulking นะครับ B รวม วิตามินรวมนะที่จริงไม่ใช่มีแค่ B รวมนะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับที่จริงอ่ะผมจะกินของพี่หัวไข่นะครับแต่ว่าอันเนี้ย มันลดราคาเลยซื้อมานะครับมันเยอะดีนะครับนะ มันเป็นของอะไรเนี่ยคิกแลนด์ ไม่รู้เคิร์กแลนด์อะไรสักอย่างนะครับตัวนี้มันได้500เม็ดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมิลลิกรัมมันก็โอเคนะสูงดีนะครับมีแบบ วิตามิน B รวมอ่ะนะครับ B รวมแล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะครับวิตามินรวมนั่น รวมนะครับแต่หลักๆคือ B เป็นหลักนะครับ แจ๋วดีนะครับมันก็ช่วยแบบว่าเขาเรียกไงฟื้นฟูทุกอย่างอะที่ร่างกายมันขาดอะไอตัวเนี้ยมันจะเข้าไปช่วยได้นะครับมัน เพราะว่าเราจะไปกินจากผลไม้จากอะไรเงี้ยมันก็จะ ลำบากหน่อยนะครับได้น้ำตาลเป็นเบาหวานซะก่อนอะไรเงี้ยมัน ไอบีรวมพวกอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยฟื้นฟูแหละหลักๆนะครับส่วนต่อมานะเป็น ที่ผมว่า เป็น the best top 3 เลยนะ ตัวสุดท้ายของ top 3 the best ที่ควรจะมองหาเลยนะครับ ในแบบช่วงแรกๆของการเล่นกล้ามนะที่ควรจะมีไว้ก็นี่ ครีเอทีนนะครับครีเอทีนนี่ก็ตามที่ผมอธิบายไปเลย มันจะช่วยแบบ ดูดซับโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้การซ้อมเรามันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาน้ำเข้ากล้ามเนื้อเพื่ออย่างเงี้ยให้แรงปั๊มมันดีขึ้นนั่นแหละนะครับเนี่ยแล้วก็ประมาณนี้นะเห็นไหมเนี่ยถ้าคนถามว่าพี่แล้วผมจะซื้ออะไรไว้ ผมมีงบเนี่ย ผมจะซื้ออะไรไว้ ผมเล่นกล้ามดีอยากให้มันพัฒนาไวก็เนี่ยอ่ะเนี่ย ทวนอีกทีนึงครีเอทีนนะครับ เวย์นะครับ เป็น whey plant ยิ่งดีนะ มัน healthy ต่อร่างกายไม่ใช่อะไรนะครับ นี่แล้วก็มี B รวมนะครับเนี่ยหลักๆก็ ผมให้ 3 อย่างนี้นะ ก็ถ้าเป็นผมก็จะมอง 3 อย่างนี้ก่อนนะแต่ คนอื่นมองยังไงไม่รู้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับ ก็คนอื่นมองไงผมไม่รู้แต่ขออย่างเดียวอย่าบัฟผมเลยนะครับว่าแบบเอ้ยมึงมองผิดแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาเนาะเราเอาแบบความคิดต่อความคิดเรามาแชร์กันดีกว่า อาจจะเปลี่ยนเป็นคอมเมนต์แบบอ่ะถ้าเป็นผมก็จะมองตัวนี้ตัวนี้อ่ะมันที่จริงมันอยู่ที่แล้วแต่เป้าหมายคนว่าต้องการอะไรแต่ว่า สำหรับผมผมมองว่าหลักๆอ่ะถ้ามือใหม่ต้องการที่มีคำถามคือผมเจอคำถามนี้เยอะไงแบบควรจะมองหาอะไรก่อนดีอะไรเงี้ยผมแต่ก็ประมาณนี้นะสามตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รวมไอเทมที่ผมมีอยู่มีอะไรเงี้ย กินยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยในหนึ่งวันผมอะไรเงี้ยเพราะเด็กคอมเมนต์มาเยอะนะว่าแบบผมอยากเห็นแบบเต็มเต็มจะๆเลยว่ามันมีอะไรบ้างพี่ใน diet ของพี่เนี่ยใกล้แข่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างว่าผมจะได้แบบไปใช้บ้างแล้วผมพอให้ผมแนะนำได้ไหมเออแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมว่าแบบควรจะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับหลักๆก็เนี่ยผมก็มีประมาณนี้นะครับ เออยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ใกล้แข่งละนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ หรือว่าใครที่มีความรู้ที่ใหม่กว่านี้นะครับ ดีกว่านี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็แชร์กันได้นะครับ แชร์กันได้ผม เปิดรับตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ